ถึงความร่วมมือระหว่างจุฬากับช่อง7ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะโครงการนี้
คือโครงการที่เกิดขึ้นนะครับวันนี้บทบาทของมหาวิทยาลัย บทบาทของสื่อนะครับ ไม่ได้มีบทบาทเป็นเรื่องของการสื่อข้อความนะครับแล้วก็เป็นเพื่อความบันเทิง และบทบาทของมหาวิทยาลัยคงจะไม่ใช่เป็นเรื่องของความรู้นะครับระดับปริญญา แต่วันนี้นะครับบทบาทของทั้งนะครับสององค์กรเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปนะครับเป็นเรื่องของมองว่าเป็นเรื่องของการพัฒนานะครับคุณภาพชีวิตของประชาชนคนไทยทั้งประเทศ บทบาทของสื่อวันนี้นะครับก็เลยมาร่วมผนึกกำลังนะครับอย่างช่อง 7 นะครับคือช่องอันดับหนึ่งของประเทศไทย จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับบทบาทในวันนี้เป็นเรื่องของการนะครับสร้างสรรค์คุณภาพ เราอยากให้นะครับประชาชนคนไทยนะครับนะเกิดการเรียนรู้ไม่ใช่เป็นเรื่องของความรู้ แต่เป็นเรื่องของการเรียนรู้ ดังนั้นนะครับพื้นที่นะครับแห่งการเรียนรู้ในวันนี้ไม่จำกัดอยู่ที่ภายในมหาวิทยาลัย แต่พื้นที่การเรียนรู้อยู่ในทุกๆ แพลตฟอร์มทุกที่ทุกเวลา ดังนั้นเนี่ยนะครับการผนึกร่วมกันระหว่างช่อง 7 คือการสรรสร้างพื้นที่นะครับแห่งการเรียนรู้ในทุกที่นะครับไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนนะครับในประเทศไทยหรือนอกประเทศก็ได้ เพราะเราจะเข้าถึงการเรียนรู้ผ่านแพลตฟอร์มทั้งออนไลน์ และที่ไม่ใช่ออนไลน์เป็นเรื่องของ onsite โครงการนี้จึงเกิดขึ้นนะครับเพื่อสรรสร้างให้เป็นการเรียนรู้สำหรับเยาวชน และประชาชนคนไทยทั้งประเทศครับ และเราเชื่อว่านะครับในโครงการที่เราอยากจะให้มีการเรียนรู้ตลอดชีวิต lifelong learning เนี่ยคงจะเกิดขึ้นไม่ได้นะครับ ถ้าเราไม่มีผลิตนะครับคอนเทนต์ที่มีประโยชน์สำหรับนะประชาชนคนไทย เยาวชนคนไทย และทั้งหมดนะครับก็คือเกิดขึ้นได้จากการร่วมมือกันนะครับสององค์กรระหว่างนะครับจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยและวันนี้ช่อง 7HD ครับ
เราคาดหวังกับผลลัพธ์ยังไงบ้างอะคะเพราะน่าจะเป็นการผนึกกำลังกันครั้งแรกเลยใช่ไหมคะกับ
ครับแล้วก็ในถือโอกาสนะครับผนึกกำลังครั้งแรกคือเราเข้าสู่ช่วงปีใหม่นะครับเราเริ่มต้นปีใหม่การสำหรับการสรรสร้างสิ่งใหม่ๆนะครับการร่วมกันนะครับก็จะเป็นของขวัญปีใหม่ให้ประชาชนคนไทยนะครับที่จะสามารถเรียนรู้ได้ทุกที่นะครับ ช่อง 7 นะครับเข้าถึงประชาชนคนไทยทั่วประเทศนะครับโดยอาศัยสื่อมีเดียต่างๆนะครับจุฬาลงกรณ์คือคอนเทนต์นะครับเรื่องของความรู้นะครับเรื่องของการเรียนรู้ที่เข้าถึงประชาชนได้ และเราเชื่อว่าวันนี้นะครับการสร้างมิติใหม่แห่งโครงการนะครับสื่อนะครับแล้วก็การศึกษาจะไปร่วมกัน วันนี้นะครับไม่ได้เป็นเรื่องของมหาวิทยาลัย ไม่ได้เป็นเรื่องของสื่อ แต่เรามีพันธกิจร่วมกันนะครับนะที่จะสรรสร้างให้นะครับเป็น แพลตฟอร์มนะครับเป็นพื้นที่สำหรับการเรียนรู้ความหมายของคำว่าช่องเจ็ดสีเพื่อคุณนะครับและจุฬาลงกรณ์นะครับที่เป็นเสาหลักของแผ่นดิน เราจะเป็นเสาหลักแห่งแผ่นดินเพื่อคุณคนไทยทั่วประเทศครับ
คุณพัฒนพงศ์คะเราจะแบบคือเราเป็นสื่อเนาะเป็นสื่อแบบที่ทางมหาลัยทางจุฬาลงกรณ์ให้ความ เขาเรียกอะไรเชื่อมั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเรามีแผนในการที่จะสนับสนุนน้องๆนิสิตยังไงบ้างอะคะในการ เรื่องการผลิตสื่อ
คือในสิ่งที่เราตั้งใจนะครับ แล้วก็ได้คุยกับทางท่านอาจารย์วิเลิศนะครับ เราตั้งใจว่าสิ่งหนึ่งที่จะต้องพัฒนาและต้องไปให้ได้คือการนำเยาวชนนะครับและนิสิตและสังคมเนี่ยมาพัฒนาให้ได้นะครับ ในส่วนนี้เรามองอย่างนี้ครับมองว่าการที่จะทำงานโครงการใดโครงการหนึ่ง เราจะต้องมี สถาบันนะครับ หรือมีองค์ความรู้ต่างๆ ซึ่งวันนี้ทางจุฬาลงกรณ์เนี่ยให้เกี่ยวกับเรื่องความรู้นะครับ เรื่องต่างๆ การพัฒนาสิ่งต่างๆ ที่จะเกิดขึ้นนั้นต้องทำดำเนินการผ่านสื่ออย่างสร้างสรรค์นะครับ แล้วก็ต้องดำเนินการผ่านโครงการกิจกรรมดีๆ ที่ทุกคนต้องมีส่วนร่วมในเรื่องของการ ทำกิจกรรมร่วมกันนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งนี้เราจะทำไปด้วยกันกับทางจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับ ก็โครงการดีๆจะเกิดขึ้น และเรามองว่าสิ่งนี้ถ้าจะเกิดขึ้นแล้วสังคมต้องดี สังคมต้องยั่งยืนก็ไปให้ได้ด้วยกันครับ
อย่างไมค์ค่ะไมค์เป็นตัวแทนน้องๆศิลปินดาราช่อง 7เนาะเรามองถึงโครงการนี้เรารู้สึกว่าแบบมันมีผลดียังไงบ้าง
ส่วนตัวนะครับก็เป็นเรื่องราวที่ดีมากๆนะครับเพราะว่าอย่างช่อง 7 เราเองเนี่ยเราก็มีรายการนะครับรายการที่ดังๆไม่ว่าจะเป็นรายการข่าวบันเทิงหรือว่ากีฬานะครับหรือซีรีส์ละครเราก็ทำกันอยู่แล้วนะครับผมว่าเป็นพื้นที่ที่จะให้เด็กๆให้น้องๆนิสิตได้มีโอกาสมาเรียกว่ามาปล่อยของด้วย
อ่า
มามีประสบการณ์จริงๆบนพื้นที่จริงๆนะเพราะว่าจุฬาก็เป็นมหาลัยอันดับหนึ่งอยู่แล้ว ครับผม
มองว่าการได้เจอของจริงน่าจะทำให้น้องๆได้แบบพัฒนาศักยภาพได้แบบ ได้ดีเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อืม หลุย รู้สึกยังไงบ้างครับ
ครับก็รู้สึกดีใจและตื่นเต้นกับโครงการนี้มากนะครับก็เหมือนเป็นศูนย์การเรียนรู้ครับก็คือให้เด็กและเยาวชน ได้มาเรียนรู้การทำสื่อแล้วก็เป็นการผลิตสื่อสร้างสรรค์ร่วมกันครับก็เป็นของขวัญให้กับชาวไทยนะครับเหมือนที่อาจารย์บอกไปของขวัญปีใหม่ครับ
ครับ
โอเค ขอบคุณนะคะ โอเคโอเคขอบคุณนะคะอินเสิร์ตหน่อยนะคะมองตรงค่ะ
ครับ ขอบพระคุณครับ